ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน เกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เอ่อบางคนถามว่าผมเปิดสอน เอ่อเรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอนเอ่อสำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบเออรู้ว่าเออแบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สอนแบบเอ่อไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่เอ่อไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่งสองหมื่นแปดพันบาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียนสิบวันวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเป็นเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรที่มัน เอ่อแบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้นเอ่อขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ภายใน สิบ วัน สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน เอ่อคนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้ เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยเอ่อที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็ก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ คราวนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ ดาวพุธสุรสีกับดาวทิพย์ฮาเดส เท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า การนินทาว่าร้าย ถูกคุกคามจากผู้อื่น เข้าใจผิดหรือพลั้งเผลอ นั่งเงียบเพราะความละอาย เศร้าหรือพูดน้อย ความคิด ที่ซ่อนเร้นไว้ ความคิดที่สกปรก ความโง่ เจตนาร้าย การพูดด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เอ่อบางคนถามว่าผมเปิดสอนเอ่อเรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอนเอ่อสำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะ รายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบ ดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบเออรู้ว่าเออแบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สอนแบบเอ่อไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่เอ่อไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่งสองหมื่นแปดพันบาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียนสิบวันวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรที่มัน เอ่อแบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้นเอ่อขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ภายใน สิบ วัน สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน เอ่อคนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้ เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยเอ่อที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็ก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ
ตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบแปด องศาราศีเมษ ยี่สิบเจ็ด ลิปดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องโชคดีเรื่องความรัก ทั้งดีและไม่ดีตามลำดับขั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยจุดที่มันสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพุธกับดาวทิพย์ฮาเดสนะครับ จุดตรงกลางเนี่ยเรียกว่าศูนย์รังสี ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mid point นะครับ อันนี้เนี่ยยี่สิบแปดองศาราศีเมษ ยี่สิบเจ็ดลิปดาเนี่ย ได้รับอิทธิพลของราศีมีนนะครับ ราศีมีนความหมายก็คือ เอ่อ อาจจะช่วงนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้รับการติดต่อ การติดต่อในสิ่ง
ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เอ่อ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้ร้อยคนก็จะร้อยอาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะ แล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง สองช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือนหนึ่งร้อยบาท ผมก็ได้เจ็ดสิบบาท YouTube แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สอง Uranian Line รายเดือนเดือนละแปดสิบบาท ผมก็ได้ห้าสิบบาท YouTube ก็แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินที่ผมได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โทษที ร้อยหนึ่งได้เจ็ดสิบบาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่งแปดสิบบาทได้ห้าสิบ ผมได้ร้อยสามสิบ ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ ได้ร้อยยี่สิบ โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้เจ็ดสิบบาทกับห้าสิบบาทเนี่ย ก็คือร้อยยี่สิบบาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลง มันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็แอดไลน์มาหาผม ผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสิบสี่ บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลา เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ย ว่าคุณเออควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณา ไม่มีจอมืด นะครับ แล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน สามวัน ห้าวันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube หนึ่งหมื่น วิวจะได้เงินหนึ่งเหรียญดอลลาร์ก็คือสามสิบบาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนนะ คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดูร้อยวิวสามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อห้าบาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ ไม่อยากรับรู้ เอ่อเหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ
สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน การติดต่อเพราะว่าอะไร เอ่อ จะมีอิทธิพลของคุณค่อนข้างมาก เพราะว่า ในราศีเมษของคุณเนี่ย จะมีเรือนดาวที่สามเข้ามาอยู่ในราศีเมษของคุณเนี่ย มีอิทธิพล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรือนตาที่สามก็คือดาวพุธ ก็คือเรื่องของ การติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา การเจรจา การเดินทาง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะบอกได้ว่า บางคนสมมติถ้าบางคนทำงานส่วนตัวเนี่ย ช่วงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ เช่นลูกค้าอาจจะ เอ่อ หายหน้าหายตากันไปนาน ถึงช่วงนั้นก็อาจจะมี โอกาสที่จะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่างที่เกิดขึ้น และเป็นเรื่องที่คุณเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้คาดคิด หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรก็อาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะได้รับ ความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ที่มีการติดต่อที่เกิดขึ้น กับตัวของเรา และเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่มนะครับ เอ่อ
ตรงนี้ ดาวเอาดาวตรงนี้ก่อนดีกว่า ดาวทิพย์ฮาเดส คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดูร้อยคนก็ร้อยอาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ เอ่อ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผมคุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเอ่อเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่แบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุดห้าราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือสามราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมัน มันอยู่มันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ จี พี เอส ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวอีกช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรประมาณนี้เผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเลยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ สามสิบสี่สิบ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันหลงทางมันอ้อมอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่นสามสิบวัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อนสามวันห้าวันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย
ดาวทิพย์ฮาเดสเอ่อจะมีเฉพาะดวง Uranian เท่านั้น ดาวทิพย์ฮาเดสอยู่ที่สิบองศาราศีกรกฎ สามสิบห้าลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็หมายถึงตัวเรา และก็หมายถึง ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือหมายถึงตัวเราสามีพ่อผู้ชายนะครับ และก็ ดาวทิพย์ฮาเดสอยู่เรือนตาที่หกเรือนตาที่หกก็จะหมายถึง กิจกรรม งานที่เราทำ ตรงนี้เนี่ย ผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์ฮาเดสให้คุณฟังด้วย คุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพของคุณ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของคุณ ดาวทิพย์ฮาเดสความหมายเนี่ย มีเฉพาะในดวง Uranian เท่านั้นนะ ดวง Uranian ไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกคนละวิชากัน ความหมายดาวทิพย์ฮาเดสคือความยากจน ความต้อยต่ำ พลังทำลายจากอดีต ขยะความสกปรก ลังเล รีรอ ความล่าช้า ความหมายทั่วไป ความยากจน ความไม่ราบรื่น ขยะมูลฝอย ความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรัง หรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบาก ทุกขเวทนา ความเป็นม่าย โรคติดต่อของเก่า ซึ่ง จุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้รับการติดต่อในสิ่งที่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือ เช่นลูกค้าอาจจะมีปัญหา ก็ต้องมาหาคุณ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณ และเป็นสิ่งที่คุณเอ่อก็ไม่ได้คาดคิดว่าคุณ จะเข้าไปทำแต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำแก้ไขเนี่ย คุณสามารถที่จะแบบเอ่อ ทำแล้วถูกใจกับลูกค้าของคุณได้ ถูกใจเพราะว่าในเรือนตาที่หกที่มีดาวทิพย์ฮาเดสอยู่ ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอด ทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดูหนึ่งหมื่นวิวอะ ก็จะได้เงินประมาณหนึ่งเหรียญดอลลาร์สามสิบบาทอะ แล้วคุณคิดดูนะ คลิปผมนะ ผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบเนี้ย มันก็จะมีพวกจอมหงวน จอมหงวนที่สอบสอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย ใช่ไหมสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็ หนึ่งร้อยวิวสองร้อยวิวสามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้เงินจากการโฆษณาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้ง หนึ่งบาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินเลย คือ
เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ยร้อยหนึ่งช่อง Uranian YouTube แบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปดสิบบาทก็ได้ประมาณห้าสิบบาท ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เอ่อ เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม เนี่ยดาววงนอกที่โคจรจริงนะวันนั้นก็มีจุดเจ้าตาจันทร์ เนี่ยอยู่ด้วย แล้วก็จันทร์ก็อยู่ในราศีมิถุนก็คือการติดต่อการเดินทาง หรืออาจจะหมายถึงผลงานของคุณทำมาแล้วเนี่ยแก้ปัญหาแล้วค่อนข้างที่จะแบบ ตรงใจหรือว่า ได้รับการตอบรับที่ดี แบบที่คุณเองแบบ เรียกว่า ก็ไม่ได้คาดคิด คือเหมือนเราอาจจะแบบ เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ทำไปตามหน้าที่แต่ทำออกมาแล้วเนี่ยโอเคผลงานคุณอาจจะแบบเป็นที่ถูกใจเป็นที่พึงพอใจแบบเนี้ยก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้องค์กรแบบพึงพอใจผลงานคุณความรับผิดชอบของคุณ แบบนี้ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะทำงานของตัวเองบางคนอาจจะทำงานอยู่ในองค์กรแบบนี้นะ อันนี้ก็ตีความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็มาโยงกับตัวนี้ ดาวพุธนะ ดาวพุธดาวพุธแปลว่าการ ติดต่อเอกสารสัญญาการเจรจาการเดินทาง แล้วแปลว่าชายหนุ่มได้ คราวนี้ ดาวพุธอยู่ที่หกองศาราศีกุม ยี่สิบลิปดาเนี่ยอันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมิถุนก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ก็คือมีดาวพุธสองครั้งก็จะหมายถึง มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ